หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับจบการแข่งขันในช่วง 40 หมดเวลาการแข่งขันใน จบการแข่งขัน90 นาทีคู่ชลบุรียูเค
ก็ <laughs> เกมวันนี้ก็ เราไม่มีอะไรสู้ได้เลยครับ มันสู้ถ้าเปรียบเป็นมวยก็เหมือนเราแพ้คะแนนครับ แต่เราชนะน็อกได้ด้วยผลสกอร์มากกว่า ยิ่งครึ่งเวลาหลังเรา สู้ไม่ได้จริงๆครับสู้ไม่มีอะไรสู้ได้เลย แต่ต้องให้เครดิตนักฟุตบอลทุกคนครับ ที่เล่นตามแท็กติกที่โค้ชเขาวางไว้นะครับ ก็เล่นมีวินัยเป็นของตัวเอง ช่วยกันวิ่ง ช่วยกันเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมก็บอกลูกทีมเสมอว่าเราเจอทีมที่ดีกว่า เราก็เปรียบเสมอว่าเราเป็นหมาบ้า ก็ต้องใช้พละกำลังต้องใช้วิ่งวิ่งเข้าใส่เขา รูปเกมมันอาจจะไม่สวยงาม ก็ต้องขอโทษแฟนบอลชลบุรีด้วย ก็ ลบล้างกันไปกับชัยชนะที่เราได้ในวันนี้ รูปเกมอาจจะไม่ดี แต่เราได้3คะแนน บางทีฟุตบอลสวยงาม แต่มันไม่มีแต้มก็เท่านั้นแหละครับ เราเจอทีมใหญ่ๆเจอทีมมีคุณภาพอย่าง BG อย่างเงี้ยเราก็มีสักแต้มหนึ่งหรือเราได้3แต้มก็ถือว่าเป็นโบนัสแล้วครับ แล้วก็เกมต่อๆไปค่อยมาว่ากันเป็นนัดต่อนัด
まず結果がね、ついてこなかったということに対しては本当に悔しい思いでした。まず我々にとって今シーズンのね、タイリーグ開幕のゲーム、敵地でのゲームで、難しく捉えないように送り出したつもりだったけども、難しくね、なったゲームになってしまったなと。
ครับก็วันนี้หลังจากที่เราพบประสบกับความพ่ายแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็แน่นอนว่าย่อมผิดหวังนะครับซึ่งตรงนี้เองก็พยายามย้ำกับนักเตะอยู่แล้วครับว่าอย่าเพิ่งประมาทคู่แข่งแม้ว่าเราจะกลับมาจากการแข่งขันจากเอเชียก็ตามซึ่งตรงนี้เองแต่ละคนก็อาจจะเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย
チョンブリのゲームをね、しっかり分析して、彼らのストロングを見たときにカウンターだと。で、それを十分警戒しながら、それにね、合ってしまったのには、我々の仕掛けのね、緩さ、ぬるさというところが、あだになったなと思います。
ก็ความจริงก็ได้มีการสเกามาก่อนนะครับว่าชลบุรีถนัดเกมสวนกลับแต่เราก็ยังโดนเล่นงานอยู่ตรงนั้นอยู่ด้วยฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นจุดอ่อนของเราที่เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขอย่างมาก
で、1点を与えたチョンブリはね、それで勢いを持ってゲームを進めながら、それで我々は後半に少し盛り返しつつ、まずは追いつくことを考えてましたが、
ก็แน่นอนครับพอเขาครึ่งหลังก็จะพยายามเปลี่ยนผู้เล่นเพื่อลงไปเปลี่ยนเกมแล้วก็หวังจะตามตีเสมอให้ได้
ビハインドのゲームの中で攻撃での精度、ちょっとやっぱりゲーム展開に慌てさせられてね、精度を落としてしまった結果、ノーゴールでね、敗戦してしまったなと思います。
ก็อาจจะด้วยสถานการณ์ก็แล้วแต่แต่วันนี้สิ่งที่เราทำไม่ได้ดีเลยก็คือคุณภาพในการเล่นโดยเฉพาะจังหวะสุดท้ายแล้วก็นั่นเป็นส่งผลทำให้เราไม่สามารถทำประตูได้แล้วก็แพ้ในวันนี้
黒星発進ということですけども、まあ、リーグ戦の中でね、やっぱ敵地で最初に1点取られてゲームが進むっていうことも起こり得る。その中でそういうゲームもね、どうコントロールして勝ち点を拾っていくかというところを、やっぱり今日はね、教えられたという話を選手たちとしました。
ก็เมื่อกี้ได้คุยกันในห้องแต่งตัวครับว่าครั้งนี้มันจะเป็นบทเรียนของเราหลังจากเกิดขึ้นกว่านี้ โดยเฉพาะการที่เราถูกเสียประตูนำในการเล่นเป็นทีมเยือนก่อน มันจะยิ่งทำยังไงเราต้อง control เกมยังไงเพื่อจะหวังแบ่งแต้มขึ้นมาหรือจะพลิกกลับมาชนะได้ อันนี้ก็คือเป็นบทเรียนของเราที่ประเดิมด้วยการพ่ายแพ้ในนัดแรกของฤดูกาลนี้ครับ
まあ、仕掛けに対して、守備に対して、俺が俺がってなりすぎてもよくないですけど、誰かが誰かがっていう気持ちでね、ちょっと前半の前半は特にゲームをしてしまったというところは反省しなければいけないと。
ฉะนั้นวันนี้ที่ต้องปรับปรุงกันอย่างหนักเลยคือแน่นอนว่าการกระหายที่จะเล่นเองอย่างเดียวมันก็มากเกินไปมันก็ไม่ดีแต่สิ่งหนึ่งเลยคือวันนี้ทุกคนเหมือนฝากคิดว่าเดี๋ยวเพื่อนก็จัดการให้เป็นกลายเป็นว่าปล่อยให้เพื่อนจัดการให้ปล่อยให้เพื่อนจัดการให้ทั้งหมดซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องไปปรับปรุงอย่างด่วน
このような敗戦をね、繰り返さないように、チーム立て直してね、連戦なんで、今度は示さなければいけないのは、こういった状況の中からのね、リバウンドメンタリティというところをね、発揮させなければいけないと思ってます。
ฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปเรียกเตรียมพร้อมความใหม่ครับแล้วก็จะเป็นบทพิสูจน์ของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่นหรือถึงสภาพจิตใจว่าเราจะสามารถกลับมาได้เร็วแค่ไหน
以上です。
เท่านี้ครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ